สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี นะครับ วันนี้ตัวเกมมีไข่กาชาใหม่มาครับ Sleep Sheep Egg ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ เจมาลองเปิดให้ดูขำๆสัก สามพัน บาทละกัน แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเจก็ไม่ได้เติมถึง สามพัน บาทนะครับ เพราะว่าเติมเงินแลกผ่านร้าน Clever Pay เนี่ยได้ส่วนลดมาเยอะเลยครับ เจ้านี้เนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าราคาถูกสุดในตลาดแล้วครับ แล้วก็ไม่ได้รับเติมแต่แลกนะครับ เกมอื่นก็รับเติมเหมือนกัน ยังไงถ้าเกิดใครสนใจช่องทางการติดต่อก็ตามบนจอเลยนะครับ หรือว่าจะดูจากลิงก์ด้านล่างคลิปก็ได้ครับ เจมีแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ทีนี้แล้วของในไข่รอบนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีตามรูปในจอเลยครับ เหมือนเดิมว่าของดีๆ ของแร่ๆก็จะอยู่บนๆนะครับ ส่วนพวกเกลือทั้งหลายเนี่ยก็จะอยู่บรรทัดล่างๆ ตัวที่น่าสนใจนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเจ้าหมวก Vanargand ครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างบังเอิญเนาะ เพราะว่าเจเพิ่งลงคลิปพูดถึงเจ้าตัวนี้ไปเมื่อวานเลยครับ วันนี้ก็คือมาแล้วเหมือนแบบนัดกันมาเลย ก็ตัวมันเองนะครับ จริงๆก็ถือว่าดีด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะ ที่บวกเก้าเนี่ยโอกาสดูด เอช พี นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ดูดแรง แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสดูด เอส พี นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ดูดแรง สี่เปอร์เซ็นต์ คือก็ถือว่าดูดดีกว่าไลท์เวิร์ดประมาณนึง แต่มันจะยิ่งโกงขึ้นไปอีกครับ ถ้าตัวประดับ โอ ซี พี ที่คู่กับมันเนี่ยเข้ามา แต่ว่านี้จะเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ส่วนอีกตัวลูกโป่งเดลิวชิ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับสายเวทครับ คือมีเพิ่ม เอ็ม Attack แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเรื่องของการลด delay ด้วย แล้วก็อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีแบบเช่นตัว Blacksmith Blessing หรือว่าใบกันแตก ไม้ผีบอส แล้วก็พุดดิ้งวิ่งไวครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นของดีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะออกยากหรือเปล่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คลิปตรงส่วนนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับ ยังไงถ้าเกิดพูดตะกุกตะกักไปบ้างก็ต้องขออภัย อย่างแรกเลยนะครับ ก็ปกติเจเปิดที่โบสถ์อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่านี้บังเอิญมากเลยครับ เจอคนเขามาแต่งงานกันที่โบสถ์ตอนที่เรากำลังเปิดพอดีเลย ส่วนนี้ก็นี่นะครับ เป็นเพื่อนมาให้กำลังใจเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ตามที่บอกไปนะครับ เปิด เจ็ดสิบ ฟองนะครับ ประมาณ สามพัน บาท เดี๋ยวใส่ไปก่อน เจไปรวมไข่มาเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ นี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ตลกดีนี่คือเขาแต่งงานกันนะ ไม่เกี่ยวกับเรานะ แล้วก็อันนี้อาจจะเห็นว่าแบบชื่อมันขึ้นรัวๆเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ใช่แปลว่าของมันได้ง่ายนะ แต่ว่าเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดครับ คนก็เลยแบบลองของใหม่กันอะไรเงี้ย โอเค ก็เดี๋ยวลุยเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเจปิดหน้านี้ไว้ก่อนละกัน เอ้ย มันก็เห็นนี่หว่า งั้นเดี๋ยวต้องหุบตรงนี้ก่อนใช่ไหม จะได้ไม่แบบ spoil เนาะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย แป๊บนึงนะ โอเคครับ น่าจะได้แล้ว อันนี้คลิปอ่านแล้วเนาะ ไปครับ เอาทีละห้าใบเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ ไม่ ไม่แปลกใจเนาะ ก็ได้พวกยารัวๆ เดี๋ยวเรามาดูยาด้วยกันแป๊บนึงแล้วกันครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Defense Potion ยาที่สร้างขึ้นมาจากการรวมผิวหนังมังกรที่แข็งแกร่ง ตึ๊ดๆๆ อันนี้เป็นพวกคำบรรยายเนาะ เพิ่มความทนทานต่อการโจมตีทางเวทและกายภาพ สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ดีอยู่นะ แต่ว่ามันกันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันไม่ค่อยเห็นผลมากเนาะ เจว่าก็นับว่าเป็นขยะละกัน Full Swing Potion ที่เพิ่มค่า Attack เล็กน้อย ห้าร้อย วินาที ห้าร้อย วินาทีก็คือประมาณไม่ถึง สิบ นาทีใช่ไหม แต่เล็กน้อยของมันนี่เพิ่มเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าด้วยดูจากการที่มันออกเยอะขนาดนี้เนี่ย น่าจะไม่ค่อยดีถูกไหม แล้วก็เดี๋ยวนะ Food Box อันนี้คือมันให้ทุกอย่างหรือมันแค่สุ่ม กล่องที่ภายในบรรจุอาหารเพิ่ม status ต่างๆว่าเจว่าน่าจะสุ่มแค่อย่างเดียวถูกไหมเดี๋ยวเจลองเปิดให้ดูแล้วกัน อ่าจริงๆด้วยครับก็คือสุ่มแค่อย่างเดียวเป็นแบบอาหารที่เพิ่ม status สิบนะครับแต่ว่าเห็นตะกี้เห็นแวบๆมีไอตัว Ultimate Cook ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเอ้ยนี่เจเผยนี่เหรอแป๊บนึงนะฮุบไปก่อนโอเค มาต่อนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยจริงวะเนี่ยยาหมดเลยอ่ะอันนี้เห็นมีคนบอกว่าบางสูตรมันต้องแบบกดรัวๆใช่ไหมแต่เจเคยไปลองกดรัวๆแล้วครับไม่ไม่ต่างกันหรอกแถมไอ้นี่ กดรัวไปนี่แบบว่าเศร้าเร็วกว่าเดิมด้วย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอันใหม่เนาะ food box อ่าใช่ไหมมี Ultimate Cook นะครับสองอันอยู่ล่างสุดก็น่าจะเป็นอันที่ได้ยากจากกล่องนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับกล่อง White Potion นะครับ มา เดี๋ยว อันนี้ก่อนสูตรเดิมนะครับ sit up เพิ่มพลังดวง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามจัดไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้ยมันไม่ได้อย่างอื่นนอกจากไอ้พวก buff พวกนี้เลยอะ จบละเดี๋ยวบอกเพื่อนแป๊บนึง เดี๋ยวพี่บอกเพื่อนแป๊บนึงนะครับ โอ้ยเจเอาขึ้นมายังไงเนี่ย เปิดไปสิบห้าฟอง ได้แต่อาหารล้วนๆเลยครับ ขอย้ายไปห้องข้างในนะครับเปลี่ยนดวง อันนี้เพื่อนมาให้กำลังใจนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวไปเข้าห้องข้างในแทนแล้วกัน เหมือนตรงนี้มัน เอาไว้เวลพอดีเลย <laughs> ใช่เหรอ คือมันก็เวลได้นะครับแต่ว่ามันเวลมันเป็นเวลที่แบบว่าแพงเกินไปอะไรเงี้ย คืออย่างไอ้รอบนี้มันมีไอ้ตัวพุดดิ้งวิ่งเร็วด้วยใช่ไหม ถ้าถามว่าดีไหมดีมากเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดจะได้มาจากไข่ฟองละสี่สิบห้าบาทเจว่ามันก็แอบเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะแอบเกลืออยู่ โอเคก็เดี๋ยวต่อเลยนะครับเอ้ยแป๊บนึงนะอ่านก่อน เดี๋ยวคูณพอดีอ๋อ จัดไปครับเดี๋ยวพี่มอก่อน เวลทางน้ำตา <laughs> โอเคต่อนะครับ ไปนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคก็อีกทีละห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่จริงไหมเนี่ยมันไม่ได้อย่างอื่นนอกจากพวกอาหารพวกนี้เลยอะ อย่างไอ้ตะกี้เราเห็นในตัวรูปใช่ไหมครับมันมีแบบพวกไม้ผีอะไรพวกนี้อยู่เกาะไอ้เขาเรียกอะไรนะอยู่แบบบรรทัดล่างๆด้วยนึกว่าจะออกง่ายใช่ไหมไม่ง่ายนะได้แต่อาหารพวกนี้วนไปวนมา โอเค อีกต่อนะครับหนึ่งเฮ้ยสองสามสี่ห้าอันนี้เดี๋ยวเจปิดไอตัวชื่อขึ้นไว้ด้านบนนะแล้วตัวเจก็จะไม่ได้ไปดูไอตัวชื่อขึ้นข้างบนด้วยก็คือตัวเจเนี่ยยังไม่รู้จริงๆว่าตะกี้ได้อะไรแต่เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน โบใช่ไหม ไม่รู้เลยว่าโบมันออกอะไรได้บ้าง เอาแป๊บนึง เออเรามี skill นี่หว่าเราใช้ item ทำไม Costume Foxtail ก็คือเป็นปากคาบใช่ไหมครับ เป็นส่วนปากนะ ไหนดูซิ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ป่ะเจว่า Romantic Flower เท่กว่า แต่ก็พอโอเคแหละครับ อย่างน้อยก็คือดีกว่าพวกยา buff อันนี้นะครับ อ่า Costume Foxtail อ่ะชิ้นแรกเดี๋ยวถอดมาก่อนแล้วกัน จะได้ดูว่าตอนสุดท้ายได้อะไรบ้าง อันนี้คือ สี่สิบห้า ฟอง เหลือ สี่สิบห้า ฟองก็คือเปิดไป ยี่สิบห้า แล้วใช่ไหมครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเปิดขึ้นมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวดูแป๊บนึงเพื่อนมีพิมพ์อะไรมาปะยังไม่มีนะ งั้นต่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> กล่องรัวๆนะ เอ้ยแต่ว่าเจว่ายังโอเคอะอย่างน้อยไอตัวแบบว่าเช่นไอ White Potion น่ะมันยังถือว่าไอ้นี่ใช่ไหมถือว่าราคาดีกว่าพวก Full Swing อะไรเงี้ย Full Swing เดี๋ยวต้องไปลองดูว่ามันเพิ่มเท่าไหร่อะแต่ว่าไม่น่าเพิ่มเยอะถ้าเกิดมันออกง่ายอย่างเงี้ยเนาะ ต่อนะครับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออแต่ว่า Mental Potion ที่รอบก่อนๆมันเป็นขยะใช่ไหมรอบนี้ออกยากอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะทำให้ของมันดีขึ้นนะ แค่ออกยากขึ้นเฉยๆเปลี่ยน rate อะไรเงี้ย มาครับครึ่งทางละ พึบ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  เจว่าเผลอๆมันจะไอ้นี่อีกนะ มันจะ <laughs> แย่กว่ารอบที่แล้วปะ คือจริงรอบที่แล้วเราเกลือไปแล้วรอบนี้เราต้องดวงดีบ้างสิ ใครจะโชคร้ายตลอดใช่ไหม ต่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย อ๋อ อันนี้เป็นตัวแฟชั่นใช่ไหมเอ๊ะไอตัวที่ใส่แล้วเพิ่มไอเนี่ย status นิดหน่อยเดี๋ยวเจดูแป๊บหนึ่งเออแล้วเจเปิดนี่ทำไมทำไมเนี่ย ก็เป็นไอตัว Shadow ของรอบนี้นะครับ มันเพิ่มอะไรวะ โล่ที่ติดแขนเพื่อเพิ่มพลังป้องกัน สามารถใส่ ก็คือได้ defense เพิ่ม สาม แล้วก็ต้านทานต่อสถานะ stun freezing ตึ๊ดๆๆการสถานะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจว่าดูแล้วไม่ค่อยเอ้แต่ว่าไม่แน่นะ คือถ้าเกิดสมมติมันกันหลายสถานะใช่ไหมครับ แล้วมันกันแบบว่านี่ไงสองอัปเกรดเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดสมมติเราตีสักขั้นสิบแบบทั้งตัวได้มันก็ขั้นสิบก็คือเป็นชิ้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สัก สามสี่ ชิ้น เหมือนก็พอโอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่ซะทีเดียว แล้วเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งถ้าเกิดใส่เป็นเซตนะครับ Defense เพิ่ม อะไรนะหากระดับการสามชิ้นมากกว่า ยี่สิบ ขึ้นไปจะก็คือเหมือนแบบการสถานะเพิ่มขึ้น Defense มากขึ้น Defense อันนี้มันไม่ไม่น่าจะเพิ่มเยอะอยู่แล้วแหละ แต่ว่าไอตัวการสถานะถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมุติแบบใส่แล้วแบบรวมๆได้สักแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆสถานะเจว่าก็ไม่แย่นะพูดถึง แต่เดี๋ยวดูราคาตลาดก่อนแล้วกันครับ อันนี้คือแบบว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดเลยไงเจก็ไม่รู้แนวโน้มราคาไม่รู้แบบว่า คือแบบบางทีไม่แน่ใจว่าของดีหรือเปล่าก็ดูราคาแล้วกันครับอันไหนราคาสูงก็น่าจะดีอะไรอย่างนี้ ไปต่อนะครับ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน คือพับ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  คือพับคือพับ ต่อนะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้า ฮะอ๋อห้ากดไปแล้วแต่มันได้ของซ้ำชื่อมันเลยเป็นชื่อเดิม เนี่ยครับได้แต่ White Potion มาเต็มเลย กินยังสนุกเลยเจไม่ต้องไปปั๊ม yellow ละ หนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> ได้แต่พวกเนี้ยวนไปวนมาเนี่ย อย่างยาวเลยโอเคครับต่อนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งยืนแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ไม่ได้ละ วน วนก่อน อ่ะ ต่อนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> เหมือนเอาเงินไปทิ้งเลยอะ แย่ละ เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้ เออ แล้วทำไมกล่องอันนี้มันไม่ไปรวมให้เราบ้างนะ แบบฟู้ดบ็อกมันรวมไปสิบสาม อันนี้มันน่าจะรวมให้บ้างเนาะ ไม่เป็นไร ต่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบละ ยาเต็มตัว มาครับ อีกสิบฟองสุดท้ายนะครับ สูดหายใจลึกๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อย ไว้โพชั่นเต็มบ้าน ปาครับ ห้าฟองสุดท้าย สามพัน บาทนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> ก็สรุปว่าได้แค่นี้แหละครับ ตามที่เห็น ก็คือเริ่มจากอันนี้ใช่ไหม จนถึงอันเนี้ย เนี่ยครับ เป็นพวกยาล้วนๆเลย แล้วก็ของสวมใส่นะครับ มีแค่นี้เอง เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนดูแป๊บหนึ่ง ได้แค่นี้ ห้าห้า เกลือมาก อ้าว เขาไม่อยู่แล้วเหรอ เนี่ยได้สองชิ้นจริงๆนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้คาถานั้นเดี๋ยวผิด อืม โอเค ก็น่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.